มาแล้วครับนะพี่ๆเคอรี่เฮามาส่งผลิตภัณฑ์ให้ครับ นะกล่องอาจจะมีหัวมีเปียกกันแน่ครับช่วงนี้หน้าฝนครับ หน้าฝนหน้าฝนบุญมาฟาสโกรกำลังได้รับความนิยมนะครับ บุญมาฟาสโกรแล้วก็ นี่ บุญมามิกฟอร์ดนะผลิตภัณฑ์คุณภาพเฮา ยกมาให้ สมบูรณ์แบบครับขอบคุณ น้ำดื่มนะครับบุญมาทีวีด้วยนะครับ ศูนย์บริการครับทาง อำเภอ ไพรบึงครับศูนย์จำหน่ายนะครับ นี่ บุญคุณบุญมานะครับ งานนี้ มาใช้บริการกันเด้อพี่น้องครับศูนย์ ประจำอำเภอ ไพรบึงนะครับเปิดบริการทุกมื้อครับ ทุกมื้อทุกมื้อ แดดเปรี้ยงๆเลยมื้อนี้ อาจจะมี ลังเปียกลัง ชำรุดบ้างครับบ่เป็นหยังครับสำหรับบุญมาฟาสโกรเฮา นะส่งถึงบ้านบริการฮอดเฮือนคือเก่าเหมือนเดิม อย่าลืมใส่บริการกันนะครับ คลิปสั้นๆครับขอบคุณผลิตภัณฑ์จากในเครือ ท่านประธานนะครับดอกเตอร์ บุญมาพันดวงนะครับ เอาน้ำเย็นๆให้ อ้ายชายเพิ่นนะครับมาบริการส่ง ให้ได้ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับแล้ว เจอกันใหม่ นะครับใน คลิปต่อไปครับ